นี่คืออีกหนึ่งหาดลับจันทบุรีที่อามเชื่อว่าคนจันทบุรีส่วนใหญ่ยังไม่เคยไป วันนี้อามจะพาทุกคนไปเปิดพิกัด unseen ที่ยังคงความสวยงามของธรรมชาติในบรรยากาศริมทะเล กับที่นี่ครับแหลมแม่นกแก้วจันทบุรี การเดินทางมายังที่นี่ครับสามารถเดินทางเข้ามาจากทางแยกช้างข้าม จากนั้นเลี้ยวซ้ายตัดเข้าสู่ถนนเฉลิมบุรพาชลทิศจะมีป้ายบอกทาง ที่นี่เป็นแหลมเล็กๆครับที่ยังคงมีความสะอาดเงียบสงบ มีพื้นที่ชายฝั่งที่โดยรอบถูกโอบล้อมด้วยป่าชายเลน โดยจะมีพื้นที่หาดด้านหน้า ซึ่งเป็นหาดทรายสีดำตลอดแนวของชายฝั่ง
ทรายดำนะครับ ทรายละเอียดมาก
หากมาในช่วงที่น้ำทะเลลงครับก็จะสามารถลงไปเดินเล่นที่บริเวณพื้นทรายได้แบบนี้เลยโดยหากมองจากภาพมุมสูงครับก็จะเห็นความสวยงามของธรรมชาติที่เรียงร้อยสร้างสรรค์ให้เราได้ชื่นชม และจุดไฮไลท์ของที่นี่ครับก็คือโขดหินบริเวณหัวแหลมที่ให้เราสามารถไต่ขึ้นไปได้ไม่ยากนะเพื่อชมวิวทะเลได้เต็มตาแบบพาโนรามาพร้อมปะทะลมเย็นๆที่บอกเลยว่าจุดนี้วิวสวยสุดๆใครมาแล้วต้องห้ามพลาดหยิบมือถือมาถ่ายรูปได้สวยมากๆเลย และที่สำคัญครับที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ตั้งอยู่ริมทะเลที่หลายคนกล่าวขานถึงความศักดิ์สิทธิ์มีศาลของเจ้าแม่ทองคำและมีองค์เจ้าแม่กวนอิมประดิษฐานหันหน้าออกทางทะเลให้ผู้คนที่เคารพนับถือได้แวะเวียนมาสักการะบูชาและอีกหนึ่งจุดใกล้ๆกันครับจะมีทางเดินขึ้นไปยังบนเขาที่มีพระพุทธสารเพชรประดิษฐานอยู่ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือกันมาอย่างช้านาน